สวัสดีครับ ผมเวนะครับ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาภาพยนตร์ครับผม เวได้ฝึกงานกับบริษัท One Active ตอนที่เรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม นะครับทำไมถึงเลือกฝึกงานกับบริษัท One Active โดยเริ่มต้นเนี่ยเวได้รู้จักกับช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อว่า Nut Journey ซึ่งเวได้ไปเห็นคลิปเขาขึ้นฟีด มันเป็นคลิปเกี่ยวกับการที่พี่เขาเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว เจอชาวต่างชาติ และได้สื่อสารกันเพื่อนัดกันไปเที่ยว ไปถ่ายแบบ โดยส่วนตัวเนี่ยเวชอบเรียนรู้ภาษาต่างประเทศอยู่แล้ว ซึ่งเวคิดว่าพี่เขาเป็นคนไทยเนี่ย แต่ว่าเขาสื่อสารกับฝรั่งได้อย่างเข้าใจและดูเป็นธรรมชาติมาก ซึ่งเราก็อยากจะเรียนรู้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เวรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราน่าจะโอเคกับการฝึกงานแบบนี้ มันได้ทั้งภาษาและได้ท่องเที่ยวด้วย และเวก็ได้ยื่นเอกสารเพื่อขอฝึกงานกับบริษัทของพี่เขา หลังจากที่เวได้เข้ามาฝึกงานวันแรกเนี่ย เวก็ได้เห็น production house ของพี่เขา ก็คือบริษัท One Active พี่เขาก็เป็นเจ้าของบริษัท ซึ่งเราก็เราน่าจะได้ออกกอง เราน่าจะได้ถ่ายทำงานวิดีโอ ตอนที่เวได้ยื่นฝึกงานกับพี่เขาเนี่ย เวยื่นขอฝึกงานในหน้าที่ผู้ตัดต่อ ซึ่งหลังจากได้คุยกันแล้วเนี่ย เวก็กลายเป็นผู้ช่วยผู้กำกับพี่เขา และเวก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากหน้าที่ที่เราไม่ค่อยได้ทำ แต่พอได้มาทำจริงจังเนี่ย เอ้ย มันเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เราได้รู้วิธีการวางแผนขั้นตอน pre-production พอเวลาออกกองแล้วก็เป็นผู้จัดการด้านเวลาสคริปต์ต่างๆ ที่เราต้องทำในขณะที่ถ่ายทำอยู่ และถึงแม้ว่าครั้งแรกเวเนี่ยเข้ามา สี่ วัน แล้วเวก็ได้ไปถ่ายทำออกกองกับพี่เขาเลย เป็นงานหนึ่งเวก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเลย แล้วก็คิดว่า อุ้ยเราเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยทำไมเราถึงได้ทำหน้าที่ที่มันสำคัญขนาดนี้ ในงานแรกเนี่ยเวตื่นเต้นมากครับผม แล้วมันเป็น production ใหญ่ที่มีคน สามสิบถึงสี่สิบ คนได้ ซึ่งตอนนั้นนะเวก็รู้สึกว่าเราต้องจัดการสคริปต์ต่างๆ เราต้องเข้าใจหมดว่างานตรงนั้นน่ะมันทำอะไรบ้างและมันคืออะไรบ้าง ซึ่งผมกับพี่นัทเนี่ยเราก็จะคุยกันเรื่องขั้นตอนต่างๆ ค่อนข้างบ่อยพอสมควร แต่งานนี้ก็จบผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งเวก็คิดว่าเอ้ยเราก็มีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไข และจุดที่เราทำได้ดีเหมือนกัน แต่พอได้ทำงานในหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เวก็เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มชิน เราเริ่มปรับตัวกับหน้าที่ที่เราได้รับ และบางครั้งถ้าเวไม่ได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเวก็จะได้ทำหน้าที่เป็นตากล้อง หรือตัดต่อเล็กน้อย ในหน้าที่ของตากล้องเนี่ยก็จะเป็นงานอีเวนต์ งานโฆษณาต่างๆ สิ่งที่เวชอบก็คือได้ออกกองถ่าย เอ็ม วี ครับผม มิวสิกวิดีโอ งานโฆษณา ซึ่งงานเหล่านี้เวจะได้พบเจอกับชาวต่างชาติ ทีเนี้ยเวไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษอย่างจริงจังมาก่อน แต่ในงานถ่ายทำตรงนี้เนี่ย เวก็ได้สื่อสารกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวรัสเซีย ฝรั่งเศส อิตาลี ซึ่งเวก็พยายามที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจมากที่สุด และพยายามรับฟังสิ่งที่เขา brief เรา ซึ่งตรงไหนที่เวไม่เข้าใจเนี่ย เวก็จะถามพี่นัทว่า พี่นัท เขาต้องการอะไร เขาสื่อสารยังไงบ้าง บรรยากาศการทำงานเป็นยังไง รู้สึกเหมือนได้ทำกับพี่น้องเพื่อน โดยทุกคนเนี่ยให้บรรยากาศรอบตัวเนี่ยเป็นกันเองมากครับผม เหมือนว่าเราได้ทำงานร่วมกับเพื่อนของเราเลย อย่างนั้นเลย แต่ละคนก็มีอายุที่ห่างกัน สองถึงสาม ปี แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ให้ความเคารพต่อกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เด็กกว่า แก่กว่า หรือว่าเว โดยที่ในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปในช่วง pre-production ช่วง production หรือ post production ซึ่งถ้าเป็นช่วง pre-pro เนี่ยเวก็จะทำในออฟฟิศซะส่วนใหญ่ รวบรวมเอกสารไม่ว่าจะเป็น breakdown casting call call sheet shot list script ต่างๆ ในช่วง production เนี่ยเราก็จะได้พบเจอ outsource ก็คือทีมงานจากบริษัทอื่น อย่างพี่ช่างไฟ ช่างกล้อง ตากล้อง ซึ่งทุกคนเนี่ยให้ความเป็นกันเองมาก และในขณะที่เวทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ยไม่ได้ออกกองข้างนอก ช่วงเวลาพักเที่ยงหรือทานอะไรเนี่ยเราก็จะทานพร้อมกันที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราได้ทำงานกับเพื่อนจริงๆ สิ่งที่เวประทับใจที่สุดก็คือการที่เวเนี่ยได้ออกไปเจอโลกภายนอก เจอสังคมที่เวไม่เคยสัมผัสมาก่อน บางครั้งก็ได้ออกไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัด มีครั้งหนึ่งไปสุราษฎร์ธานีเนี่ยเวก็ได้นั่งเครื่องบินไปที่สุราษฎร์เลย ซึ่งเวก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กฝึกงานนะทำไมเราถึงได้ไปไหนมาไหนโดยที่เราไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางเลย แล้วเราได้นั่งเครื่องบินในรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งเวนั่งล่าสุดก็คือตอนเด็กเลย แล้วก็นั่งอีกทีก็คือการฝึกงานกับพี่เขา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก และประสบการณ์การทำงานบางอย่างเนี่ยเวก็ไม่สามารถหาได้จากตอนที่เรียนอยู่ในมหาลัยเลย เราได้เจออะไรใหม่ๆ เปิดมุมมองเราใหม่ๆ มันทำให้เวรู้สึกว่าเนี่ยมันกระตุ้นการทำงานของเราได้มากขึ้น เพราะเราได้ตื่นเต้นกับการทำงานของเราสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากฝึกฝนพัฒนาทักษะภาษาของตัวเอง ร่วมกับการทำงาน production ไปด้วยเนี่ยบริษัท One Active เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก